สนับสนุนโดยพรามี่มิดไนท์เพรอาหารเปียกแมวเกรดพรีเมียม ตัวแน่นขนสวย เขารักเขาแคมเปญเปลี่ยนขยะให้เป็นถนนจากเขาช่อง เฮ้กูดดี้ซื้อประกันออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง plus plus รสต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตดีนี่ Organic Always สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์และ RMF SSF และไทย ESG จาก BBLAM
อ่ะตอนนี้นะคะพร้อมแล้วก็เสียงปรบมือต้อนรับน้องNuNewค่ะ
เย
สวัส้ดีค่
สวัสดี
สวัสดีนุ
ะ
ครับ
นิวจ้า
เด็กน้อยที่น่ารักของพี่ตื่นตั้งแต่ตี 4:30
ใช่
นี่ไงแต่สดชื่นนะ
สดชื
สดชื่นแต่เช้าเลย
่ น
สดชื่นเลย
เพราะเมื่อกี้เราไปอุ้ยNuNewแบบเต็มเป๊ะตั้งแต่เช้าเลย
ใช
I love
อ่ะ
่
นะ I love
เลิฟ energy ของน้อง
เป๊ะ
นะ
อ่ะ
ไปไหมครับเนี่ย
ครับ
อืม
เดินทางมาวันนี้เพื่อมาโปรโมทซิงเกิลใหม่
ใช่
นะครับซิงเกิลที่
ครับ
3 แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่รวมน้องรักแท้
น้องรักแท้ยังไม่รวมครับ
อ่า
เพราะน้องรักแท้เป็นเพลงละคร
ใช
ใช
แต่อัน่
่
ถูกต้อง
นี้เนี่ยซิงเกิล 3ก็คือตั้งแต่เพลงหมอนอิง
หมอนอิงครับเอ๊ะแล้วก็
เอ๊ะ แล้วก็เพลงนี้ขึ้นใจ
ใช่
เป็นยัง
อืม
พี่ชอบเพ
ไงบ้างได้ค่ะ
ลงเอ๊ะมากพี่ยอมรับ
เอก แล้ว ขึ้นใจก็ดีขึ้น
เออ
ดีทุกเพลง
ใจดีทุก
หมดอีกก็เลิศอ่ะ
เลยครับ
เพลง
จริงดีทุกเพลง
เออ ยังไงในฐานะศิลปิน
แต่เอะแต่เอะอะเอะฉันชอบเอะมากฉันรู้สึก
เออ
อืม
มันแบบคึกคักคึกคัก
เพลงเอ๊ะซิงเกิลสองก็คือเป็น
เออ
mood แบบ happy มีความสุขเลยสนุกสนาน
ลองให้ฟังลองให้ฟังสดๆหน่อยลองให้ฟังสดๆหน่อยเพลงเอะ
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
เนี่ย
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
เออ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
วู้ วู้ วู้
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ
เอ
เอ
อน้องเป็นคนที่เสียงมาแต่เช้าพี่อะชอบบอกเองอะไรบ้างเอาเวลาส่งเวลาลงรูปแล้วอ้อนผู้ชาย
เออ อะไรอย่างนี
เออ
โอ้ย
ก็ล่าสุดฉันลงรูปฉันก็ใช้เพลงเอะประกอบ
้
เออ
เออ
น่ารัก
ผู้ชายก็จะ
แล้วผู้ชาย
เพลงเอ
เข้าใจ
ตอบว่าอะไรผู้ชายตอบ
น่ารักครับ
เรา
ว่าอะไร
ผู้ชายแต่ว่าอึ้ง
อ่ะหมอนอิง
ใช่
เอออืม
ถูกนะคะอ่ะวันนี้มากับเพลงต้องถามเลยว่ารู้สึกไงบ้างที่ feedback ทุกเพลงที่ผ่านมาคือปังหมด
จริง
โอ้ยดีใจมากเลยครับยิ่งอย่างล่าสุดขึ้นใจก็แฟนๆก็ชอบมากๆเลย
อืม
ใช
อืม
ครับเพราะว่าอย่างซิงเกิลหนึ่งกับสองจะเป็นเพลงที่ส่วนใหญ่จะเป็น
่
mood บวกหมดเลยครับ
เออมูดบวก
อืม
แต่พอมาเป็นเพลงนี้แล้วเป็นก็เลยแบบ พลิกเป็นเพลงช้าเลยแล้วก็เป็นเพลงเศร้า
อืม
อืม
เลยครับ
เศร้าสร้อยเหงาหงอยไงคุณ
อืม อื
ใช่ครับ
ม
เพิ่งปล่อยด้วยแต่กระแสดีมากเป็นยังไงบ้างแฟนๆให้การต้อนรับดีมากอ่ะ
โอ้ยก็ ใช่ครับแบบแฟนๆเขาก็รอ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 คอยเลยครับเพราะว่าก็ห่างหายไปจากการปล่อยเพลงมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
อืม
ใช่ก็ดีใจที่แฟนๆชอบครับเพราะว่าตอน ตอนก่อนจะปล่อยลุ้นมากเลยว่าปล่อยไปแล้วจะเป็นยังไงนะกระแสตอบรับจะดีมากน้อยขนาดไหนครับแต่แฟนๆก็
อืม
อืม
ช่วยกันเล่นเทรนเยอะมากๆเลยครับ
ใช
อืม่
แฟนๆพี่อิงฟ้าด้วยครับ
เออพอออกมาปุ๊บหายเหนื่อยเลยแล้วก็ได้
อืม feedback ดีมาก
อิงฟ้ามาเป็นนางเอก MV ด้วยอ่ะ
โอ้ใช่ครับ
อื้อหือ
ค่ะ
โอ้
พลังบวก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 เกินเนาะ
จริง
มันจึ้งนะมันจึ้ง
มันจึงแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้แบบว่าเรื่องราวของเนื้อหาเพลงสำหรับใครที่รู้สึกว่าวิมาแล้วNuNewมาแล้วเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
ก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่าขึ้นใจครับผมรู้สึกว่าหลายๆคนพอเห็นชื่อเพลงแล้วอาจจะยังงงอยู่ว่าขึ้นใจเนี่ยมาจากไหน
อืม ใช่
เออ
เพราะผมเองก็งงครับตอนแรก
<laughs>
ก็ขึ้นใจมาจากคำว่าจำได้ขึ้นใจครับ
อ๋
อ่า
เหมือนเป็นเรื่องราวที่เรา
อ
ไม่เคยลืมเลยจะอยู่ในใจเราอย่างเงี้ยไปอีกนานเลยครับก็เนื้อเพลงก็จะเกี่ยวกับ
อืม
คน คนคนหนึ่งที่จำอีกคนคนหนึ่งได้ขึ้นใจเลยครับจำ
อืม
อืม
ช่วงเวลาที่เรา มีเวลาที่ดีๆด้วยกันจำช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแต่ว่าในวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องแยกจากกันไปแล้วด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ว่าเรายังจำเขาได้อยู่ขึ้นใจ
ไอ
อื้ ม
ถึงแม้ว่าเขาจะจำเราหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราจำเขาได้ขึ้นจ้า
ใช่
เออ
เออเอาไปลงมาดิ
มันเป็นรักฝังใจอะ
เออ
เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่เลยค่ะ
มันจำขึ้นใจอยู่ตลอดไงเข้าใจปะ
เออ
คนไหนอะคนไหน
หลายคนด้วยใช่ไหม
หลายคนด้วยของอ๋องอะ
ได้เราล้านเนาะ
เออ อ่ะเป็นการร่วมกับพี่แอมอีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
พี่แอมอัจฉริยา
เออพี่แอมคิวยาว
อืม
แล้วจะบอกว่า
มาก
ใช่ครับ
ทุกเพลงคือดังหมดเลยนะเออ
ติดหูติดหูและดังจริง
พี่แอมจริงๆพี่แอมแต่งเพลงให้ผมเยอะมากๆเลยครับ
ๆอืม
จริง
จริงๆถ้าไม่รวมของซิงเกิลที่เป็นอย่างเป็นทางการนี่น่าจะเป็น10เพลงได้แล้วครับ
โอ้โ
อืม
แต่ว่าพี่แอมแต่งเพลงนี้พี่แอมบอกว่าเพลงนี้พี่แอมค่อนข้างกดดันแล้วก็กังวลมากเลยครับเพราะว่าแต่งให้ผมเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนให้ผมดี
ห อืม
อืม
จนกระทั่งออกมาเป็นเพลงขึ้นใจครับ
แล้วมีการมอบโจทย์ให้กับพี่แอมไหมได้มีการคุยกันไง
เออมอบไหม แบบพี่แอมขออกหักเลยนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุยกับทั้งพี่แอมแล้วก็พี่ออฟผู้จัดการค่ายเลยครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อยากจะทำเป็นเพลงเศร้าแต่ว่าเป็นเพลงเศร้าแบบที่ยังมีความสวยงามอยู่ครับไม่ใช่เศร้า
ฮะ อืม
อืม
แบบจะต้องร้องไห้ไปเลย
อืม
ซึ่งเพลงนี้พอเป็นเศร้าที่มีความสวยงามแล้วก็นึกขึ้นได้ถึงคำว่า จำ จำไม่เคยลืมครับ
อืม
อืม
จำแล้วก็จำฉันได้อยู่ไหมเ
อืม
อ่า
ธอยังจำฉันได้อยู่ไหมครับ
อืม
มันเป็น ความเศร้าที่มีความสวยงามอยู่ด้วยผมชอบคำนี้มากเลยครับจนแบบพี่
อืม
อืม
แอมก็ รวบรวมความคิดนู่นนี่นั่นครับแต่งมาจนเป็นเพลงขึ้นใจที่ความหมายดีมากๆแล้วก็เพราะมากด้วยครับ
อืมใช่
โจทย์ยากมากนะ
จริง
เศร้าอ่ะเอาจริง เศร้าอ่ะ ไม่ยาก
แต่เศร้า
อืม
แต่เศร้าสวยงามเนี่ย
สวยงาม
มันถ่ายทอดยังไง ถือว่าเป็นโจทย์ยากของNuNewไหม
เออ
ก็ จริงๆมันจริงๆผมว่าผมชอบแบบนี้มากเลยครับเพราะว่าถ้าเศร้าไปเลยแฟนๆอาจจะน้ำตาท่วม
เกินไป
อาจจะน้ำตาท่วมไปหน่อยครับก็
อืม
อืม
เลยให้มีความสวยงามขึ้นเราจะได้ อย่างตอนอัดเพลงอะครับพี่แอมก็บอกว่าตอนร้องให้ยิ้มไปด้วยนะ
อืม
อืม
มันเหมือนคือเราต้องทำอารมณ์เศร้าไปด้วยแล้วเราก็ยังยิ้มไปด้วยซึ่งมูดมันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งกับเวลาที่ถ้าสมมติเวลาเราอัดแล้วเราไม่ยิ้มเราเศร้าไปเลยเสียงก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
โทรมันยากนะ
เศร้าแต่ยิ้ม
คนเศร้าไม่ คนเศร้าเขาไม่ยิ้มกันค่ะ
มันเหมือนจำใจจะต้องยิ้มนะครับ
อุ้
อุ้ย
อ๋อดูเศร้า
ย
คือถึงแม้ว่าในใจจะเศร้าแต่หน้าต้องยิ้มไว้ก่อน
นี่แบบในอารมณ์คงประมาณแบบว่าโอเคยังรักอยู่เศร้าอกหักแต่มันเป็นความทรงจำดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวดี
อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เออ
อืม
อุ๊ย
อัดนานไหมลูก
ๆนานครับ
กี่ชั่วโมง
อืม
เพลงนี้น่าจะประมาณอยู่ในห้องอัดประมาณ5 ชั่วโมง
โอ้โหนาน
โว้ย
นานนะ
นะ
นาน
เป็นเพลงที่นาน
นานนาน
นะ
นานมากเลยครับ
นาน
อืม
ซึ่งพี่แอมก็ไปเฝ้า
พี่แอมคุมอัดตลอดเลยครับ
อ๋
ตลอดเลย
โอ้โหดีจัง
อ
เพลงนี้พี่แอมละเอียดมากๆเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
อืม
แล้วทำไมต้องอยู่ในนั้นตั้ง5
คือทุกๆเพลงเออ
ชั่วโมงอ่ะเธอมันนานเหมือนกันนะ
จริงๆอยู่ในนั้นก็ มีช่วงเวลาพักด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าพอร้องไปสักพักหนึ่งด้วยเพลงที่ด้วยเพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ลมร้องเยอะมากๆด้วยครับตอนอัดถ้าเกิดว่าใช้ลมร้องเยอะๆจะเริ่มรู้สึกระคายเคืองที่คอแล้วครับก็เลยต้องพักเสียงให้กลับ
อือหือ เหนื่อย อืม
ค่ะ
มาเหมือนเดิมด้วยครับก็เลยเสียเวลาไปกับการพักด้วยครับ
อ๋อ
อืมก็เลยใช้เวลานานแล้วถ่าย
ค่ะ
MV ล่ะนานไหม
ก่อนไป MV ถามขอถามเรื่องดนตรีก่อน
อืม
อืม
เพราะ sound ดนตรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง sound ที่ค่อนข้างแปลกใหม่
แปลกใหม่
ก็ เพลงนี้พี่แอมอยากให้มีความผมพี่ออฟแล้วก็พี่แอมอยากให้มีความ
อือหือ
มีกลิ่นของความเป็น Asian ด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกเหมือนฟังเพลงแบบ มีความลูกกรุงด้วย
อืม
อ่า
ใช่ครับซึ่งผมชอบนะครับเป็นอีกแนวที่ผมก็ไม่ได้ร้องแบบนี้บ่อยๆครับ
อืม
อ่า
จริงๆแนวนี้เป็นแนวที่ผมชอบมากๆเลย
อืม ก็คือ
อืม
อืม
ติดไปทางแบบลูกกรุงนิดๆมีกลิ่น
อืม
มีกลิ่นครับอย่างลูกเอื้อน
อาย อ่า
ลูกเอื้อนของเพลงนี้ครับจริงๆ
อืม
ค่ะ
ปกติเวลาที่ผมได้ demo เพลงมาผมก็จะทำการบ้านว่าอุ๊ยอยากจะเพิ่ม
ฮะ
improvise ไปตรงไหนดีแต่เพลงนี้ผมไม่ค่อยกล้าคิดไม่ค่อยกล้าเพิ่มอะไรที่เป็นของตัวเองไปเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีความเป็นไทยด้วย
ก็เลยกลัวว่ามันจะหลุดออกไป
กลัวจะหลุดกลัวจะไม่ค่อยเข้ากับเพลงเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็เลยทำตามธีมที่เขาวางไว้ให้
ใช่ครับ
แต่พี่ว่า NuNewเป็นคนร้องเพลงลมๆอ่ะ
ใช่เพราะมากเพราะมาก
เพราะมาก ซึ่งเก่งนะ
เหมือนเสียงหลบๆอย่างนี้ใช่ไหม
เสียงแบบ
เสียง
เสียงเป็นลมๆใช่ไหม
ใช่ฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมัน
เออ
ดูเป็น character น้องมันดู
ใช่
อืม
แบบพอฟังแล้วรู้สึกสบายใจสบายหูปลด
ใช
เดี๋ยว
่
skill ปลดเอาหูทองค่ะ
ใช่มาพูดถึง MV บ้างดีกว่าเพราะ
เออ
ครับ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า MV ของNuNewเป็นตัวท็อปหมดเลย
อืม
เออ อย่างเช่นอะไรนะก่อนหน้านั้นอะมีมาเบล
มีถ้าเอาตั้งแต่หมอนอิงก็น้องแอ
เอาหมอนอิง
อืม
ลลี่ครับ
เอออันนั้นก็จะสดใสสวยๆ
เออ
เออมีมาเบลอย่างเงี้ยเออ
ครับ มาเบ ล
อืม
แล้วก็มาอิงฟ้า
มา พี่อิงฟ้า
ทำไมเพลงเนี้ยถึงต้องเป็นพี่อิงฟ้า
ผมทุกครั้งที่ผมเลือก นางเอก MV ก็ จะดู เพลง ดู character ของเขาด้วยครับว่าเขาเหมาะกับเพลงมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่น้องแอลลี่มาเบลแล้วครับล้วนแบบ
อืม อืม
character ตรงกับเนื้อหาเพลงมากๆเลยซึ่งเพลงนี้ตอนได้ยินเพลงก็รู้สึกว่าอุ๊ย
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่อิงฟ้าน่าจะดีมากๆเลยครับเพราะ
อืม
พี่อิงฟ้าสวยด้วยแล้วก็
ใช่
อืม
จริงๆผมมารู้จักแล้วก็ติดตามพี่อิงฟ้ามาตั้งแต่ช่วงแบบนางงามแล้ว
ประกวด
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่เราผมมารู้จักพี่อิงฟ้าห่างๆอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยร่วมงานกันเลย
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้รู้สึกว่าถ้าเราได้เจอหรือได้รู้จักพี่อิงฟ้าก็น่าจะดีครับ
อืม แล้วก็มาร่วมงานกันแล้วตัว
อืม
MV เองเหมือนคล้ายๆเทพนิยาย
มีความ
เออดูเป็น feel เนาะ
ใช่
เออ
เหมือนอยู่ในปราสาทครับ
อันนี้คือเราวางคอนเซปต์เองไหมหรือว่ามีใครวางคอนเซปต์ให้สำหรับตัว MV แบบเนี้ย
ก็จริงๆเป็นพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ออฟมาเสนอผมครับ
อืม
ใช่ก็เหมือนมีความย้อนยุคด้วยเพราะว่าอาจจะด้วย ทำนองดนตรีเพลงก็มีความกลิ่นอายความย้อนยุคเหมือนกันครับ
ค่ะ ใครทำ
ค่ะ
แล้วพระเอกทำไมเป็นแม็กล่ะ
นานไหม
ก็ อยากให้พี่แม็กเล่นครับ
เอ
อ่
อ่
อ
า
า
request เลยครับ
พี่แม็กนะอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแม็กนะแม็ก
ใช่
เออ
ล่ออ่ะเธอ
แม็กล่อแม็ก
ใช่
อืม
แล้วพอมาแต่ง
ครับพี่แม็กหล่อ
ล่อ
ตัวแบบเนี้ย
มาก
ก็หลอก
มันแลบ
จริง
เขาไปอีก
ซุปอ่ะ
นานไหมคะสำหรับ
อืม
MV นี้
ๆถ่ายหนึ่งวันเต็มๆเลยครับ
ไปถ่ายที่ไหนกันอ่ะ
ถ่ายที่พัทยาเลยครับ
อืม
อ๋อสตูแถวพัทยาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่
ใช่ครับ
เออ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 ไม่ตร่งนั้นมันจะเป็นแบบเหมือนร้านอาหารด้วยป่ะตรง
ใช
ใช่ครับตอนที่ถ่ายก็มีลูกค้าเข้ามา
นั้นอ่ะอืม ร้านอาหารร้านกาแฟ
มารับประทานอาหารด้วยครับ
เออ
อืม
เขินๆเหมือนกัน
สวย เหรอ
อืม แต่ก็ถ่ายทำได้ดี
ร้อนไหมล่ะร้อนไหม
เสร็จสิ้น
จริงๆวันที่ร้อนเป็นวันอีกวันหนึ่งครับวันที่ถ่าย concept photo ครับ
อ๋อ
วันนั้นโอ้โหถ่ายกลางทุ่งเลยแล้วก็ช่วงนี้ประเทศไทย
อากาศร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนสุดๆเลยครับ
อืมค่ะ
อืมแต่ก็ผ่านพ้นเสร็จไปด้วยดีเนาะอืม
ใช่ครับ
ทำงานกับพี่อิงฟ้าเป็นไงบ้าง
เออน่ารักเนาะ
โอ้ยน่ารักพี่อิงฟ้าใจดีมากเลยครับ
ทำงานง่ายด้วยแหละ
ง่ายมากๆเลยครับก็ตอนแรกผมเกรงพี่อิงฟ้ามากเลยเพราะไม่เคยเจอผมก็
อืม
อืม
ขี้แบบขี้เกรงขี้กลัวกลัวเขาดุอะไรอย่างงี้ครับเพราะว่า ถ้าอยู่เฉยๆพี่อิงฟ้าอาจจะดู
นิ่งๆ
นิ่งๆดูดุๆแต่พอรู้จักแล้วไม่เลยครับน่ารักมาก
อืม
อืม
จริงๆพี่อิงฟ้าเมื่อวานตอนที่เล่นเทรนพี่อิงฟ้าช่วยผมเล่นเทรนเยอะมากๆเลยครับเล่นเยอะกว่า
อืม
ค่ะ
ผมที่เป็นเจ้าของเพลงอีกครับ
อืม
อืม
<laughs> ซึ่งแบบ พี่อิงฟ้าใจดีมากเลยครับตอนนี้ก็เป็นพี่สาวกับน้องชายครับ
เออสนิทกันไปละ
นี่ ค่ะ
เนาะอืมดูสิเห็นไหม
อืม นี่ไงแต่ MV ดีนะอยากให้ไปดูกันนะคะเป็น MV ที่ดีถ่ายทำนานไหมอ่ะNuNew
อืม
อันเนี้ย
ก็ ถ่ายวันเดียวครับ
หนึ่งวันเต็ม
หนึ่งวันแต่ก็เป็นหนึ่งวันที่เป็นหนึ่งวันเต็มๆตั้งแต่เช้ายันดึกยันค่ำเลยครับ
เป็นหนึ่งวันที่ทรหด
เพราะมันร้อนด้วยเนาะ
ก็ ร้อนด้วยครับแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยด้วยเหมือนกันแต่ว่า ผลตอบรับออกมาดีขนาดนี้หายเหนื่อยเลยครับ
ๆเออ
อยากใส่ชุดอิงฟ้า
เนาะสวยอ่ะ
มันเป็นสุ่มแล้วก็เอวคอดอ่ะเธอเข้าใจปะ
จริงสวย
สวยมากเลยครับ
สวยมาก
ไม่ว่าจะทั้งชุดปัจจุบันหรือชุดตอนที่แบบย้อนกลับไปแล้วก็สวยหมดเลยครับ
เนี่ย
ชุด NuNew ก็ดีมากนะ
ใช่
ดูดิ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เหมือนเจ้าชายเลยอ่ะเธอ
เจ้าชาย
เออ
ถูกต้อง
หน่อย
ชุดสวยทุกชุดเลยครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องให้น้องลองสดให้ฟังหน่อยแต่ขอเบรกแป๊บนึงก่อน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
จ้า
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยพรามี่ Midnight Prey อาหารเปียกแมวเกรดพรีเมียม สูตร Complete and Balance โปรตีนสูง โซเดียมต่ำ ซื้อที่ pet shop ชั้นนำ เขารักเขาแคมเปญเปลี่ยนขยะให้เป็นถนนจากเขาช่อง ร่วมสร้างถนนให้เขาใหญ่ Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณ ไม่โทรขาย ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง plus plus รสต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตไม่เหมือนใคร ทอดด้วยน้ำมันรำข้าว plus plus อร่อย plus ประโยชน์ ดีนี่ Organic Always สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster Series กลิ่นหอมอารมณ์ดียิ้มได้ทั้งบ้าน และโอกาสที่มากกว่าเลือกได้และตามใจกับ RMF SSF และไทย ESG จาก BBLAM ธนาคารกรุงเทพ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม สีสันแห่งจินตนาการ
นิเกาอิมาจิเนชั่นคารา
วันดี Original เชิญเข้าใช้โรงโสเพณีปลุกเร้าความโรกีในตัวคุณ
นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุด
อิงฟ้าวราหะ ก้อยอรัชพร ชาเรตวาสิตา พร้อมด้วยอ้อมพิยดา นกฉัตรชัย
พี่จะทำทุกอย่างให้พวกเราเลิกเป็นบีให้ได้บีลงได้เป็นแล้วมันก็ต้องเป็นไปจนมาตาย
บางกอกคณิกาทุกวันพุธถึงวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่ง เริ่มวันพุธที่ 8 พฤษภาคมนี้ 8 ตอนเท่านั้น ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD
นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน นิเก้าครีมเปลี่ยนสีผม สีสันแห่งจินตนาการ
นิเกาอิมาจิเนชั่นคารา
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวและสุนัขคานิว่า หาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ทั่วประเทศ หรือทาง Shopee และ Lazada
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยพรามี่มิดไนท์เพรอาหารเปียกแมวเกรดพรีเมียม ตัวแน่นขนสวย เขารักเขาแคมเปญเปลี่ยนขยะให้เป็นถนนจากเขาช่อง เฮ้กูดดี้ซื้อประกันออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง plus plus รสต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตดีนี่ Organic Always สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์และ RMF SSF และไทย ESG จาก BBLAM
อ่ะกลับมาต้องมาฟังร้องกันสดๆหน่อยได้ไหมคะน้องNuNewเช้าๆแบบเนี้ย
ได้ครับ
เราบอกว่าออกก็ร้องไปแล้วครับเพลงแรกให้พี่ฟังอ่ะก็ต้องร้องได้ละครับพี่
ใช่
จริงๆผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าเสียงจะหายหรือเปล่าเพราะว่าเช้ามากเลยครับ
ขึ้นใจเอออ่ะเดี๋ยวพี่จะพร้อมนะ
ได้ครับ
พร้อมนะพร้อมนะ
พี่จะเขาดาวน์นะ
โอเค
99
เยอะไป
เยอะไป
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะงั้น
ไปนะพร้อม3 2 1ไปค่ะ
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน
ก็เสียงปรบมือค่ะ
เหลืออีกประโยคหนึ่ง
ยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบโอเค
โกโก้
ถ
ขอโทษกูขอูโทษ
ก
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
ต่อให้จบ
เอา
อีกหนึ่งประโยคใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งประโยค
เออ
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
ปรบมือ้
เย
ตอนแรกพี่ยังไม่ตบมือหรอกนะพี่ขอโทษใครป่ะแม่อ้าย
เขาก็ชื่นชมของเขาอยู่หน้าสต
เธ
ู
แล้วพี่ก็
อไม่มีสิทธิ์ไปโทษใครบุโก
หนูโทษตัวเองค่ะอืมน
เอ อแต่ล
ค่
ะ
ดมากเลยนะเพราะว่ารู้
ะ
เลิศ
ป่ะปล่อยมาครบ24ชั่วโมงแล้ว
ใช่
ครับ
feedback ดีมากตอนนี้เนี่ยติด iTunes 30 ประเทศ Worldwide Top 20 เป็นเพลงไทยเพลงเดียวตอนนี้
อุ้ยลดมาก
อื ม
Trend X 1 ล้านกว่าทวิตภายใน 5 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็
ครับ
ติดอันดับมาแรงใน YouTube อันดับ 3
ตอนนี้ยอดวิวนะคะ15 ชั่วโมงเนี่ย เกือบ
500,000 วิวแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
500,000 วิวแล้ว
ปลื้มไหม
ปลื้มมากเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนที่แฟนๆทั้งแฟนๆผมแฟนเพลงผมแล้วก็แฟนๆพี่อิงฟ้าด้วย
อืม
ค่ะ
ที่ช่วยกันเล่นเทรนสุดๆเลยครับ
เนาะ
ใช่ครับตื้นตันใจมาก
ถือว่าแบบ มาไวมาแรงมากๆเลยอ่ะแฟนคลับทั้งอิงฟ้าแล้วก็แฟนคลับทั้งNuNewเนี่ยคือแบบเขามหาศาลกันอยู่แล้วแล้วพอเวลาเขา
อืม
ร่วมกันเล่นเทรนคือมาติด ไวมากอ่ะ
ใช
ทุกคนรวมพลังกันสุดๆ
่
อืม
เลยครับดีใจครับอยากให้คนรู้จัก
ค่ะ
ขึ้นใจเยอะๆเลยครับอยากให้คนฟังเยอะๆเลย
อืม
เมื่อเช้าก็ติดเทรนด์ X อันดับสองนะ อันดับสองเมื่อเช้าที่เราอ่านน้องก็อยู่
ครับ
ใช่ใช่
ใช่อันดับสอง
สองเลยนะเออ่
ใช
ถือว่าแฟนแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากจริง
เหนียวแน่นหนึบจ้ะ
อืม
ๆแล้วนอกจากเพลงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมีผลงานอะไรให้ดูไหมการแสดงของเราปีเนี้ยน้อง
อืม
มีครับก็ถ้าเป็นในส่วนของซีรีส์ตอนนี้จะมีกำลังถ่ายทำเรื่อง Zomvivor อยู่ครับเป็น
ครับ
อืม
ค่ะ
ซีรีส์แนวซอมบี้ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของค่ายครับก็จะมีนักแสดงหลายคนมากๆเลย
ค่ะ
ตอนนั้นที่ไปเปิด line up พี่ไปทำพิธีกร
ใช่ครับ
คือใหญ่จริงๆนักแสดงเยอะมากเลยปวดหัวไหม
เยอะเยอะ
ตอน
นักแสดงกี่
มากๆครับ
ถ่ายอ่ะ
คน
โหตอนถ่าย
ทางค่ายอ่ะเธอ
ทางค่ายหมดเลยเหรอ
เนาะ
เกือบทั้งค่ายเลยครับแล้วก็มีนักแสดงจากนอกค่ายด้วยครับ
เหรอ
ที่มาร่วมเล่นด้วยอะเนาะ
แต่เวลาออกกองก็บรรยากาศครึกครื้นดีครับ
คนเยอะดี
คนเยอะมากครับ
ค่ะ
ปวดหัวดีแหละพี่ว่า
ใกล้ได้ดูยัง
<laughs> ก็ได้ดูภายในปีนี้แน่นอนครับ
ภายในปีนี้นะคะ
แล้วก็จะ
เป็นซอมบี้
รอดู
มี
เหรอ
เป็นซอมบี้
ใช่ครับ
หุยตื่นเต้นนะเธอ
มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับเรื่อง
เรื่อง
คำฟ้าเคียงเธอครับอันนี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นคู่กับ
ค่ะ
เฮียเรื่องที่สองครับ
เอ
เอ้ย
นี
ออันนี้ถ่ายทำถึงตอนไหนแล้ว
่
อันนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับแต่ว่าอีกไม่นานก็จะเปิดกล้องแล้วครับ
อ่า
อืมสู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
พี่อยากรู้ว่าเออเปิดกล้องแล้วว่าเออสำหรับเรื่องที่เล่นกับเฮียเนี่ยถ่ายกลางแจ้งมา
เออ
อาจจะมีบ้างครับ
เตรียมตัวร้อนนะ
เตรียมตัว
แต่
อืม
เลยครับ
พี่เชื่อว่าแบบว่าแฟนคลับเตรียม support อยู่แล้ว
ใช
ใช่
่
นะคะ
แฟนๆแฟนๆรอมากเลยครับ
อืมอ่ะ
อืม
มันจอยๆไงเธอ
ใช่
ถูกต้องแล้ว
นะคะ
ค่ะนี่วันนี้ฝากให้NuNewให้กำลังใจสำหรับคนที่แบบว่าความรักเป็นเหมือนอย่างในเพลงอ่ะเอออยากบอกอะไร
เออขึ้นใจหน่อย
อืม
เขา
อืม
ก็ สำหรับใครที่ยังจำเขาได้ขึ้นใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่ทำให้เรามีความสุขก็จำเขาต่อไปก็ได้ครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเราจำแล้ว
อืม
มันทำให้เรานึกถึงแต่ช่วงเวลาที่ไม่ดีนึกถึงแต่เวลาที่แบบ เรานึกแล้วเราเศร้าอย่างเงี้ยก็อย่าไปจำดีกว่าครับ
อืมนี
อืม
อืมเห็นไหมนี่ก็คือ
่ค่ะ
สิ่งดีๆที่NuNewฝากเอาไว้ให้นะคะ
ใช่แต่ทุกคนบอกว่าก็จำแต่พี่NuNewอย่างเดียวเลยค่ะ
เอ
ใช่
อแฟนคลับแบบว่าสนั่นมาก
ขอจำแต่พี่NuNew ได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
นะคะ
โอเค อ่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณNuNewมากๆเลยที่แบบ
ครับ
เสียสละเวลามาแล้วก็มาตลอดจริงๆกับ
อยาก
นะ
เรานะคะ
มา
ฝากเพลงอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับ
ตลอดเลยครับ
เออ
ใครที่แบบว่าอยากจะติดตามเพลงนี้
ครับก็ขอฝากเพลงขึ้นใจของผมด้วยนะครับหรือว่าเพลง Unforgettable ครับก็เป็นซิงเกิลที่3ในชีวิตของผมเลยเป็นเพลงช้าเพลงเศร้าเพลงแรกอย่างเป็นทางการของผมนะครับก็ฝากฟังน้องขึ้นใจเยอะๆเลยนะครับเพราะมากๆจริงๆครับ
นี
โอเคนะครั่บวันนี้ขอบคุณNuNewจ้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
า
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
และขอบ
ะ
ับ
คุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ Pramy Midnight Prey อาหารเปียกแมวเกรดพรีเมียม สูตร Complete and Balance โปรตีนสูงโซเดียมต่ำซื้อที่ Pet Shop ชั้นนำครับข่าวรักข่าวแคมเปญเปลี่ยนขยะให้เป็นถนนจากเขาช่องร่วมสร้างถนนให้เขาใหญ่ Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณไม่โทรขายซื้อออนไลน์ได้24ชั่วโมง plus plus รสต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตไม่เหมือนใคร ทอดด้วยน้ำมันรำข้าว plus plus อร่อย plus ประโยชน์ดีนี่ Organic Always สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster ซีรีส์กลิ่นหอมอารมณ์ดียิ้มได้ทั้งบ้าน โอกาสที่มากกว่าเลือกได้และตามใจกับ RMF SSF และไทย ESG จาก BBLAM ธนาคารกรุงเทพ
วัน
ค่
ครับ
นี้ขอบคุณNuNew อีกครั้งนะคะขอบคุณค่
ะ ขอบคุณนะคะนุ่นนิวขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะ
ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคร
บ๊าย
สวัส
ับสวัสดี
บายสวัสดีค่
ดีค่
ครั
สวัสดีคร
บ
ับ
ะ
ะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยพรามี่ Midnight Prey อาหารเปียกแมวเกรดพรีเมียม สูตร Complete and Balance โปรตีนสูง โซเดียมต่ำ ซื้อที่ pet shop ชั้นนำ เขารักเขาแคมเปญเปลี่ยนขยะให้เป็นถนนจากเขาช่อง ร่วมสร้างถนนให้เขาใหญ่ Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณ ไม่โทรขาย ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง plus plus รสต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตไม่เหมือนใคร ทอดด้วยน้ำมันรำข้าว plus plus อร่อย plus ประโยชน์ ดีนี่ Organic Always สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster Series กลิ่นหอมอารมณ์ดียิ้มได้ทั้งบ้าน และโอกาสที่มากกว่าเลือกได้และตามใจกับ RMF SSF และไทย ESG จาก BBLAM ธนาคารกรุงเทพ
พัฒนาด้วยใจ